ค่ะ
วันนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ FC มามามาตุ้มโฮมกันนะคะกินข้าวเนาะ
อ่าถ้า FC ท่านใดมาก็ ก็สามารถ
ค่ะ
ถ้างั้นแน่นอน
มากินข้าวค่ะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้า
แกงหน่อไม้
ก็พาเด้อ
ข้าว
ครับ
จ้ะ
อันนี้น้ำใครเนี่ย
พอดีวันนี้หิวแต่เช้าเลย
น้ำเจ้าตัวเอางวดนี้อะไรเนี่ย ได้ตัวไหน
ของพี่สระน่ะละต้นโมง
เหรอ
กลางไว้ก่อน
มันบ่แม่นธรรมดาเด้อแม่
เย็น
ภาษาอะไรสู้
ก็เจอร่มทีนึงนี่บ่ไป
โอ้โห
โอ้ยเอานั้นเราต้องเติม
เขาเขาเรียกลมโชย
ต้องเจ้า
ถ้าแกงร้อนๆอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามันเค็มเวลาเรา
มันต้องเอ้ยขนาดปีเนี่ย
โอ้ยทำงานเรา
จ้ะอ๋อพอดีลุงช่างเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วแม่
เออเออ ใช่
แต่ถ้าเกิดมันเย็นๆลงมันจะ
จ้ะ
ถ้าขนาดปีแน่น
รู้ว่า
เพราะว่ามันจะไม่กำให้กำเพิบไง
อืม
เออหอยบสุก
เป็นย้ายประดาโอ้โหเงียบกริบเลย
หิว
อยู่
หอยบสุก
แซ่บบ่
ตอนแรกว่าจะเดินขึ้นไปหุง
โอ้โหยังว่าไม่รู้เนาะ
หอยบสุกเลยจะกินไปเบิ่ง
ข้าวแต่ว่า
เออ
แหน่
ครูบอกว่ามากินข้าวก็เลย
สู้อะไรเห็นมันออกมาแบบนี้นะมันก็สุกแล้วลุง
ต้มหอยห่านที่ยี่ห้อที่บอล
บนแต่ต้มหอย
ลุงช่างบอกต้ม
ไม่รักสุขภาพเลย
ต้ม ต้มหอยแป๊บเดียวยกขึ้นแหละ
ต้มหอยพยาธิจะไม่ตายเลยเอาบอกฟ้ามันเปิดสุกแล้ว
จริงๆแถวบ้านฟ้าเปิดก็สุก
แต่เขาบอกว่า
ต้มนานเอากลัวหอยมันหด
แมว
หด
มันไม่ได้หดนะมันไม่ได้หดไปไหนนะ มันก็ยังอยู่ที่เก่าแหละแต่ว่า
มีอะไรไหม กลัวหอยมันหด
เขาบอกว่าถ้า
ถ้าต้มอย่างเงี้ย มันอวบ
เออ
ไม่
อ่ะกำลังเถียงเรื่องการต้มหอยอยู่นะ
หอยมันจำศีลไม่ไม่ฟังพระเออพระสวดอ่ะ
FC เออ ระหว่างแม่ครัวกับลุงช่างนะ
มันอยู่ในช่วงนี้หอยมันจำศีลมันก็เลยผอม
เออ
อ่ะ
หอมจะ
ไม่ใช่
อย่าลืมคอมเมน
หอยจะ
ลุงมันจะมีข้างขึ้นข้างแรม
ต์ด้วยนะว่าใครสรุปแล้วใคร
นั่นแหละครับ
ใครถูกใครผิด
ข้างแรมจะหอยจะผอมข้างขึ้นหอยจะอ้วน
นั่นไง
แต่ยังเอาเบอร์
เออ
เพราะช่วงข้างแรมมันจำศีลสิบห้าวัน
มาติด
หอยน่ะ
ซื้อมาสาม
พระท่านท่านเทศนาท่านยังบอกเลย ทึ่งกับหอย หอยจำศีลสิบห้าวันเวลาเราเอามาต้มมาทำแกงกินอ่ะ
อืม
ทำไมมันผอมครับอ่ะก็มันจำช่วงอยู่ช่วงจำศีลเนี่ยมันอดอาหาร
อืม
มันไม่กินอาหาร
อืม
ช่วงข้างแรมนั้นนะครับ แต่ช่วงข้างขึ้นมันก็กินอาหารมันก็อ้วนเนี่ย
ต้องแอบไป
เหมือนในปูน่ะอ้วน
จะได้เอากล้องมาใส่ด้วย
ว่างมาลงที่ปุ๊นะ
อ้วน
ฟัง
ปุ๊เลิกกินได้แล้ว
หน้าบานเป็นจานเชิงเลยเวลาของหน้านี่บานอย่างขึ้นไรสด
นี่
ฟังฟังมันนี่ลุงค่อยเราเว้าได้วันนี้
จ้า จ้า
ทำอะไรให้กินแล้วกินลูก
แม่มาอีกแล้วประโยคนี้อ่ากินแล้วเนาะอันนั้นบอกเขาว่าอยากเขาไม่กินแล้วเนาะไปกินต้ม
แกงน้ำไม้สดเนาะมันแซ่บ
พอเสร็จนั้นแล้วจะค่อยเข้าไปกัน
ครับไม่ชอบแล้ว
บอก
ไปน้ำมันโน่นๆเลย
ฮะ
มันก็กินก็ไม่อืดเลย
ฮะแล้วพ่อกินที่นี่ไหม ที่ไม่กิน
อยู่กับกดใหม่เลย
ฮะจะกินไหม
มันตีถุงเลยเหรอ
เอาที่ผมดีกว่า
สิบบ่
มันกดสองสามตัวเด้
สี่โอ้
ว่าลุงเอ้ยเบิ่งคลิปเขาไปยิงแล้วยิงบ้านนึงก็ได้พระลับสองยิงตัวน้อยแล้วได้ตัวใหญ่มานำ
ใจเนาะ อืม
อืมคุณพ่อเขางานไปอยากป่ามันอ่อนเนาะ
ลุงอาเขา
สิบโมงแล้วนะมื้อเช้า
ไม่รู้ว่าใครโทรมาแล้วมันไม่โทรอะ
ข้าวสวยก็มี
อวัน
เดี๋ยวก็จะให้น้องหมูไปยึดมาตรงนี้
เจ้ากินยังข้าวเหนียวบ่
เออนะ
เจ้าน้ำ
เออใส่น้ำ
มันจึงแซ่บเลย
อ๋อรูปที่
โอ้
โอ้
ย
ย
น้ำร้อนนะเนี่ยเขาไปตากมาให้
ไอ้เรื่องปะน่ะ ในหม้อเนี่ย
เออนั่นแหละก็ตักเอาไม่หมดนั่นแหละ
กินยังไงก่อน
จ้าเขา
เราจะสูดน้ำ
เขาอยากสดน้ำ
แกอยากซด
เจ้าว่าแกงหน่อไม้คอยว่าเข้มมันเข้มมัน
กินก็เถอะ
ลุงมองดูลุงมอง
บ่
มันไม่ได้เค็มมันอร่อย
อืม
เอ้ย ปล่อยไปเถอะก็ได้
จะสูดน้ำ
เออ แต่มันอยากสดน้ำ
แตกแตกรีบจับเร็ว
เราจะไปเอาน้ำที่หม้อมา
น้ำร้อนๆ น้ำหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
อืม
นั่นเห็นไหมแกอร่อยของแกนะลุง
อะไร อืม
เออ
แค่แบบนี้
ฉันสดน้ำหมดก็สิเกรงใจเขา
อืม
โอ
เขาสิบ่ได้จ้
นะ
ทีหลังน่ะต้มเอา
โอ้
น้ำต้มหน่อไม้นะ
ไปอีกแล้ว
โชคมาอีกแล้วโชคมาอีกแล้วนุ่น
ไปเราสดเด้อ เป็นผงหั่น
อ่าโชคมาอีกแล้วนะคะอ่ะพรุ่งนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีเด้อนะคะร่ำรวยเงินทอง ขอให้มาดูน้องสักคนเกิดด้วยนะคะรวยด้วย
แกงหน่อไม้เพราะเขาเฮ็ดน้ำคุกคิกเพิ่นก็อยากสดน้ำแกงหน่อไม้
อ่าชุดร้อนนะคะก็อย่าลืมสั่งซื้องานช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ำเอาก็จังว่าหมกลูกกบลูกเขียดเขากินบ่เป็นนะคะ
ขอบคุณ FC ทุกคนมากค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
คนเขาก็กินบ่เป็นน้ำเขาสด
กินบ่เป็นจั่งใดเจ้าบ่กินน่ะคนตีกินเป็นนี่อืม
บ่ได้เป็นหยัง
วิดีโอไหน
เติม
มันโอบเช้า
แล้วก็จะไปเอาน้ำ
โอ้โหมื้อเช้า โอ้โห
มามา
หอย
กินเปล่าหอยเสือ
หอยเต็มโต๊ะเลย ใครได้หอยมาเนี่ย
เก้าเก้าบ่มีบ่
กินข้าวกับหอยครับ
เก้าเบิดค่ะเหลือแต่หกหก
แล้วก็มีแกงหน่อไม้
มื้ออื่นของอะไรก็ออกแล้ว
ข้าวเด้อ
จ้าจ้าแซ่บๆเด้อค่ะ
แกงหน่อไม้เนี่ยเห็นปุ๊แกงนะเมื่อเช้าหน่อไม้มาแต่ใด
มาจากแม่ แม่บุญถิน
แม่บุญถิน
ไปสวนแม่บุญถินมา
อ๋อไปสวนแม่บุญถินมา ไปบุกถึงที่สวนที่กกตูมเลยเหรอ
อืม
โอ้ได้หน่อไม้มา
ไปบุกตัดที่กอ
โอ้
ก็อยากได้บ่ค่ะ
เลยเหรอ
บ่รู้
สับที่
ไป
จะเลือก
โกเอา
ดูคลิปในช่องปุ๊นะ
โอ้
เออ
โอ้ย เดี๋ยวนี้เป็นแล้ว เดี๋ยวนี้เป็นแล้วฮะ
ช่วง
พัฒนาแล้ว
ดูยาม
อื้อหือ
ไปขุดเองเลยบอก
นี่นะบรรยากาศที่อบอุ่น
ไม่ถิน
นะคิดว่าขุดเอง
ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้วงานนี้
หน่อไม้อะไรปุ๊เขาพูดนะ
ได้เจ็ด
ไม่เรื่องนอก
แม่นบลู
เอาไปเรื่องนั้น
เจ็ดสองสอง
มันเป็นหน่อใหญ่หน่อเล็ก
แม่ได้เก้าจุดเจ็ด
ง่ายๆ
แปดต้องอยู่
มันเว้าอยู่แต่
ไปชุ่ม
ขามมาเก่า
ลืม เออเออ
อืม
ไปกิมซุ่ง
อืม
ไปกิมซุ่งเนี่ย
มีเจ็ดมีเก่าด้วย
เออ
เอากิมจุ้งตะกี้กับ
ค่ะ
แปดแปดสองสอง
เอามาขายตลาดน้อยบ้านลุง
ค่อยว่า ค่อยว่าละซับมาอยู่มื้อน่ะว่า
หน่อขนาดนี้ลุงมีอยู่สองหน่อ
ไปแถวบ้านว่า
เก้าสองสอง
ย่าลุงไม่ให้ซับเออ
เออมันขึ้นสะก้อนมันขึ้นล่ำอยู่ปีแดง
อืม
แกงได้หมอนึง
เกิดมาแค่บ้านไปนี่เกิดผมกินก็จะเอา
นอนนอนบางอย่าง
ปีนั้นก็อยู่นี่ไงเราปลูกนะก็เราย้ายจากนี่แหละไปนู่นเนี่ยย้ายจากครัวเนี่ยไป
ใช่
เออ
เฮ้ยขุดแกงแห้งขุดแห้งอ้อแห้งขุดแห้งอ้อ
นอนบางอย่าง
มาเว้า
เอาอีดีเลย
มันเนี่ยมาเว้าคอยมีเซอร์ ฟังรู้เรื่องไหมครับ
ได้พอได้อยู่
สี่สี่ตัว
ไม่รู้ก็ถาม
ภาษาภูไทย ภาษาภูไทย
ไม่รู้ก็ถาม
เห็นบอกแกงอาทิตย์หนึงอ้อแล้วเนาะเอามาแกงอาทิตย์หนึงอ้ออีกแล้ว
มาเว้าคอยมีเซอร์
ไอ้ช่วงนั้นมันเป็นหน้าฝนเลยนะ
อืม
เออ
อืมยังเอายังโน
รางวัลที่หนึ่งจะได้มาช่วยองค์ปู่
สาม
ช่วงนี้ ขาดน้ำต้องเติมน้ำ
อืม
ดูที่เปิดเปิดเจอเลขถูกใจเอาไปเลขเก้าศูนย์ดังวันเนี้ย
แม่นค่ะเก้าศูนย์เบิดละค่ะ
อืม
ดังอยู่
ที่ที่บังกรน่ะ
เหลือแต่หกศูนย์
ต้นโมกหกร้อยเก้าสิบหกร้อยเนี่ยหกร้อยเก้าไง
อืม
หกสามตัว
อันนี้อันนี้อันนี้เลขที่หก
หกสี่เก้า
เด็กได้จาน
ครับตี
เอ้ ย
อิ่มแล้วเหรอ
เลขสองตัวก็มี
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกันเด้อ
เสือก็มากินมั้งนะ อย่าปล่อยให้เป็นเสือหิวนะ มันน่ากลัวเสือหิวอ่ะ
ข้าวสวยมีเสือ
หิว หิวธรรมดาไม่เท่าไหร่
ข้าวเสือข้าวสวย
หิว
สามตัว
มี
โชว์
นี้สอง
ค่ะ
สามสาม
ข้าวสวยมี
ได้เวลาแล้วเขาสวยมีใช่ไหม
มี
เดี๋ยวตักอันนี้ไว้ให้
ในหวดน่ะ
ในหวด
อืมนึ่งเลยไม่ทาน
ตอนนี้กำลังแบบว่า
เขาเขาเขาสวยนึ่งเหรอ
น้ำ
อืม
ไปอยู่ข้างใต้ ต้มหอยก็อร่อยอร่อยนะวะ
โอ้ มีข้าวสวยนึ่งด้วย
นี่จะหา
ป้าไม่มากินด้วย
สองสี่สามมีสามสี่สี่
เดี๋ยวออกมาเหมือนกันครับ
ห้าสี่สาม
โทรบอกให้ออกมาแล้ว
สองสี่สาม
ใบเดียวใบเดียว
ใบละร้อยค่ะเลขชุดกับใบละร้อยกัน
อันว่าบริสดน้ำจะคือกินนั่นหอยต้มนั่น
เอาปลาต้นน้ำเลยดิ
พูดดังลุงพูดดังได้ว่าดาช็อก
ก็กินน้อยต้มแล้วก็ซดน้ำแกงทำไม
นะตุ๊กไม่ใช่เดี๋ยว
หอยต้มมันบ่มีน้ำ
อ๋อนี่เด้นี่ซดได้คือเดียวนี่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 อร่อยดีนะ
ว่าบอกว่าค่อยกินมีได้ก็กินมีได้มีน้ำห้ามแจวก็ห้ามจ้ำมันบ่ได้สด
พอแล้ว
โอ้ยเจียวแซ่บเลย
ไม่ถอดหมวกได้
พริกเผ็ดดีนะ
อืม
พริกกันยัง
ที่สำคัญหอมมะนาว
พริกจิ้มมาเหรอ
มันหอมมะนาว
พริกใส่มะนาวมันหน้าช่วงหน้าร้อนด้วยมันก็เลยมันลด
เก้าสิบสี่พ่อ
อมเปรี้ยว
ป้าอายุเก้าสิบสี่
นี่แล้ว เก้า
หอยไม่สุกมันจะปากเบี้ยวนะ
อ้าว
อ้าวาวอ้าวเจอแล้วลุงอะ
หอยแก
โอ้โหเอาคืนไม่ได้แล้วทีนี้กี่ตัวแล้ววะนี่
เจอแล้ว
กินหอยไม่สุกจะปากเบี้ยวแกว่า
ใบเดียว
ทำลองกิน
จ้ะ
โอ้โหค่อยซัดไปยี่สิบกว่าตัวแล้ว
หมดเลยรับรอง อืม
ข้าวก็กินเหมือนกัน
เจ้ากินแค่ห้าตัวเองยังไม่เบี้ยวมากกว่าค่อยแต่ค่อยมากกว่าเจ้าอยู่นี่
ใบเดียวพอ
เมื่อกี้เอาไปกี่ใบอะ
อืมเยอะๆกันกัน
ฮะ
เราเมื่อกี้
บอกแล้วให้ต้มนานๆหน่อย
สามใบอยู่นะ
มันสุก
นี่มันก็สุกแล้ว
ฮะ
คูณ
มันสุกแล้วเหรอ
อืม
ก็ดาด้าขู่ว่ามันไม่สุก
นายพูดถึงว่าหอยอะไรนะหอย หอยที่เขามาก้อยกินดิบๆนะ ถ้าหอยไม่สุกมันจะปากเบี้ยว
อ๋อ
ไปนู่นน่ะไปก้อยหอยอะไรนี่พูดถึงหอยต้มไปก้อยหอยแล้ว
ข้าวหุงเมื่อวานเย็นไม่มีคนกินเลยข้าวก็เลยเอาไปนึ่งไว้
รับที่ไหนกันละมา
เอาพริกให้เสือเอาไหม
หอยเสือกินได้ป่ะหอยอะหอยต้มมันได้ไหม
พริกโดด
พริกโดดนั่นแหละมันจะทำให้ซาบซ่าสู้ซ่าไม่ดาไม่กินหรอก
พริกโดดให้มันเผ็ดแล้ว
วันนี้เราเปิดร้านเตี๋ยวนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ได้ยัง
ห้าเก้า
ได้ที่ยัง
ได้ที่หรือยัง
เก้า
ที่เหมยเป็นรอน่ะ
ตอนตอนเช้าลุงไม่ไปตั้งหม้อไว้ก่อนนะตั้งหม้อให้มันอ่าวเลยใช่ป่ะไปซื้อของอะกลับมามันก็
ตั้งไว้แล้วครับ
เออ
แต่ว่าไอ้บางอย่างเพิ่งใส่ลงไป
ไปตอนกลับกลับ
ยังไง
เข้าใจ
จากตลาดแล้ว
ไอเนี้ยตีนไก่กับปีกปลายผมเพิ่งเอาลงเมื่อกี้เนี้ย
เอาไม่ได้ดูจะหักไม่
เอาไปเฮ้ย
ขอบคุณที่รับชมมนโอม Channel นะครับผม นะอันนี้ฟักทองน้อยใช่ไหมคิดถึงฟักทองไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วขอบคุณแม่ครัว